นี่ พุ้น นี่ <laughs> นี่ พุ้นน่ะ มีแต่น้ำพี่น้อง เบิ่งหม่องมัน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคนคือเก่าเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ทางต่างประเทศก็กราบทักทายสบายดีคือกันนั่นแหละพี่น้อง ไปหากบมื้อนี้ หากบเข้าไง บ่ได้เก็บหมากแตงพี่น้อง ไปลุ้นนำข่อยสิหมานบ่ ขี่เฮือไปพี่น้อง เป็นน้ำเซบังเหียงเด้อพี่น้อง น้ำเซบังเหียง เฮาก็สิขี่เฮือไป ลม ลมพี่น้องเอ้ย โอ้ย กูมื้อนี้มันบรรยากาศมันจักเป็นแนวใดพี่น้อง ลมๆ หนาวๆ แต่ว่ามื้อนี้ไคแน่ ไคก่อนมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ลมแฮงพี่น้อง ลมแฮงมันหนาว แล้วข่อยสิขี่เฮือไปเด้อพี่น้อง ไปไกลเติบมื้อนี้ นี่พี่น้อง ข่อยมาพ้อหว่างนี่ มันสิมีกบเด้อหว่างนี้เด้อ คิดว่ามันต้องมีกบอยู่หว่างนี้แหละพี่น้อง มันหก เดี๋ยวข่อยสิหื้อออก ข่อยสิหื้อออกเบิ่งก่อน เดี๋ยวข่อยสิขุดให้เบิ่งว่ามันมีบ่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สิมีหรือบ่มี นี่แถวนี้นี่ เป็นตามีได้แถวนี้ คืออยู่พี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวข่อยสิขุดเบิ่งก่อน เด้ นี่ พี่น้อง พี่น้อง เจอแล้ว เจออีหลีเด้ กบเด้ พี่น้องเอ้ย นี่ มาเบิ่งเบิ่ง เอ้า มันคือบ่เห็นพี่น้อง ในนี้มันเป็นมันมืดจังได๋บ่นี่ โอ้ย เบิ่งเด้อ ข่อยออกให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ หม่องมันอยู่ โอ้ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว โอ้ย มันจังได๋ มันเป็นมืดๆ บัดถ่ายไปหม่องอื่นคือแจ้งอยู่ หั่น ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน เบิ่งเด้อ เดี๋ยวข้อยสิขุดไปอยู่แถว เบิ่งแถวนี้ ต้องมีแน่ๆ ข้อยว่า มันบ่อยู่ตัวเดียวนะ ต้องมีตัวหนึ่งสองตัวแล้วอยู่ว่า เดี๋ยวใส่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่ง ตัวบ่ค่อยใหญ่ โอ้ย มันแดดส่องจั่งใดวะ อันถ่ายลงหากบ คือบ่เห็น เป็นมืดๆ มาลุ้นนำกันอีกพี่น้อง สิขุดมา ฮูหยังอันนี้ เอ้ย เจอแล้วตัวหนึ่ง พี่น้อง เจอแล้ว นี่ <laughs> โอ้ โตบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้อง อย่ามันบ่ค่อยใหญ่ก็ได้ ขอแต่มันหมานเนาะพี่น้องนะ ขอแต่มันหมาน โอ้ย นี่ โอ้ โตบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ สามตัวแล้ว หมานอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ โอ้ย ใหญ่กว่าเขียดโม่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สี่ตัวแล้ว แต่ว่าโตมันบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้อง สี่โตก็ได้ สิได้โตใหญ่อยู่บ่มื้อนี้ โอ้ย เบิ่ง ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ข้อยสิขุดเบิ่งแถวนี้แหละ ขึ้นไปนี่ สิหมานบ่ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง อยู่นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว เด้ <laughs> แต่มันอยู่หม่องคักอีหลีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันเปียกอยู่หว่างนี่ มานี่พี่น้อง โอ้ย เช็ดมือก่อน เดี๋ยวสิเอา มันมืด ถ่ายบ่อยากเห็น นี่ นี่หม่องมันคักกะดอกพี่น้องเอ้ย จักโตแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวแล้วพี่น้อง หมานอยู่ โอ้ย กลนมาแต่บักไกลๆ มันบ่หลายเด้อหว่างนี่ เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันบ่ค่อยมีกบใหญ่เด้อหว่างนี้เด้อ กบหยังคือบ่ใหญ่วะ เด้ ไว้ใส่ก็ใส่ยากนะ ได้หลายโต แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่ เจอแล้วพี่น้อง นี่ ตัวกบ ตัวบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย กบแถวนี้ โอ้ย หมานอยู่เด้อแถวนี้ ได้หลายโตเติบอยู่ แต่ว่าโตบ่ใหญ่พี่น้อง โอ้ย ขุดขึ้นไปแถวนี้ โอ้ ไปใส่อันนี้ก่อน หลายโตเติบแล้วพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว โอ้ย นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ตัวหนึ่ง เบิ่งเด้อ ข้อยสิขุดเบิ่ง นี่ แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ย อยู่ไกล พุ้น หม่องมันเกี่ยงพอปานหยัง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นี่ <laughs> โอ้ย เบิ่ง หม่องมันอยู่ เบิ่งโต โตบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้อง ใส่ถุงก่อนเด้อ บ่ค่อยใหญ่ก็ซ่างมันเนาะพี่น้อง ว่าแต่มันหมาน โอ้ย ยางหัดแน่นโพด เด้ พอป่นพอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย มีหลายโตเติบเลย ต้มป่นก็แซ่บๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิไปเก็บผักอันนี้ ข้อยเห็นในเซหลายๆ เด้นี่ ผักนางขม ออกไปจักหน่อยจั่งเก็บเอา มาเบิ่งพี่น้อง เป็นตามีบ่ นี่ ฮูมันนั่น ฮูเบ้ามันได้แบบนี้ พี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ออกไปก่อนเนี่ย มันมีแน่ๆ นี่ดิ มี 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 มีอีหลีพี่น้อง มีอีหลี โอ้ย เอาเนี่ยไปที่บ้านนี่ ว้าย เห็นกบติ่งเนี่ยว่ะ เด้ กบอีหลีพี่น้อง นี่ โอ้ย โตบ่ใหญ่ เบิ่งฮูคือ พุ้นน่ะ ฮูมัน ตัวน้อยๆ เอ้ย ส่ำเขียดโม่ พี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่เป็นแนวใด ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งคักๆ โตมัน นี่ พุ้นน่ะ มีแต่น้ำพี่น้อง เบิ่งหม่องมันอยู่ เกลี้ยงแฮงอีหลี โอ้ย แห้งๆ เด้อแถวนี้ บ่ได้มีน้ำมีหยังเด้อแถวห้วยนี่ มันเข้าไงพี่น้องเอ้ย ยามนี้ กบมันบ่ได้กินเหยื่อ มันเข้าไงเบิ่งเด้อ ใส่ถุงก่อน นี่ หลายตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้กลับบ้านแล้ว ได้พอต้มพอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า ป๊า พี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งโตกบ <laughs> แดด มันแดดมันก็บ่เห็นเด้ มันอยู่จั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ข้อยสิเอาขึ้นมา นี่ เบิ่งดูหม่องมันอยู่ พุ้นน่ะ หมานแล้วพี่น้อง หมาน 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 โอ้ย มันแดดแฮงหว่างนี่ ไปหยาดมาหว่างนี่ก่อน บ่เห็นนะโตกบพี่น้องเอ้ย นี่ หมานแล้วพี่น้อง นี่ หลายตัวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันบ่ค่อยมีกบใหญ่เด้อหว่างนี้เด้อ กบหยังคือบ่ใหญ่วะ เด้ ไว้ใส่ก็ใส่ยาก ได้หลายโต แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่ มาเบิ่งผลงานข้อยพี่น้องมื้อนี้ ได้ 12 ตัวพี่น้อง เหลือกินเลยแหละพี่น้องเอ้ย เหลือกินก็เอาไปขายได้ แต่ละมื้อข้อยก็ได้ขายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่แพงดอก กบอันอยู่ประเทศลาวเฮากะคือโลหนึ่ง โลละ 100,000 กีบ เป็นเงินบาทก็ 100 กว่าบาทเนาะพี่น้อง 100 กว่าบาทหน่อยหนึ่ง เพราะว่า 100 หนึ่ง 65,000 65,000 บัดนี้เฮาขาย 100,000 กีบก็ร้อยเท่าใดแหละ 100 ปลายแหละพี่น้องเอ้ย กะหมานอยู่ได้ 12 โตมื้อนี้ <laughs> นี่ อันนี้ก็ผักได้อยู่ แต่ว่ามันหลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้เก็บพี่น้อง มันเหี่ยวถิ่มหมดแล้ว ถุงยางก็มี แต่ว่าบ่ได้ใส่ ก็สิได้กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ